มีความรู้สึกว่าแค่นิดนึง ถ้า อย่างน้อยๆเหมือนในตรงที่เราเห็นอุปกรณ์เครื่องนอนคือผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้สักนิดนึงก็จะยังดี จะเข้ามาถึงก็ตอนเย็นนะครับแล้วก็จะเข้าห้องพัก ก็ไปดูห้องแล้วก็ คือในใจก็ก็รู้สึกแล้วว่า เดี๋ยวผมผมไปพักข้างนอกดีกว่าเพราะว่าคือเรามีความรู้สึก ส่วนตัวว่าผมไม่น่าจะนอน คือนอน คงไม่สบายคือนอนไม่สบายเราไม่เป็นไรนะเราเราโอเคได้แต่ว่า ในตอนที่เราจะต้องตื่นมาสอน ตอนเช้าซึ่งในความเพลียอันนี้ก็คือแบบความรู้สึกส่วนตัวว่าโอเคผมจะออกไปพักข้างนอกไม่เป็นไร แต่ว่าก็เป็นปกติพอมาถึงปุ๊บ ก็ ก็ถ่ายรูปเป็นการปกตินะถ่ายรูปไปดูว่าคืนนี้นอนที่นี่นะพักที่นี่นะปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ผมก็เอาแยกย้ายกลับไปพักอะไรเสร็จปุ๊บพอตื่นเช้ามาเอาก็ทางโน้นเขาก็ออกไปโพสต์
ทางทางไหน
ทางแฟนผมเขาก็เอาไปโพสต์ก็ปกติที่เราจะส่งให้ดูกันว่าเรามานอนที่นี่นะคืนนี้ไม่ว่าเราจะไปไหนถูกไหมครับนี่เป็นปกติของ ของของคนเป็นแฟนอะไรอย่างนี้นะก็ต้องบอกกันกล่าวกันเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปโพสต์โพสต์เสร็จปุ๊บมันก็เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมา อืม
ตรงนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เนี่ยกับบรรยากาศที่เรากับห้องพักที่เราไปเจอเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ก็เลยกลายเป็น อืมผมมีความรู้สึกว่าโดยโดยส่วนตัว ผมก็ไม่ได้แบบอะไรนะครับ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าแค่นิดนึง ถ้า อย่างน้อยๆเหมือนในตรงที่เราเห็นอุปกรณ์เครื่องนอนคือผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้สักนิดนึงก็จะยังดี แค่นั้น ซึ่ง เอ่อ เราต้องเราต้องพักผ่อนแล้วก็เราต้อง ใช้ร่างกายอยู่อีก กี่วันก็แล้วแต่ในการในการทำหน้าที่ตรงนี้ที่เราได้รับมอบหมายมา ถ้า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 ตรงนั้นแบบ คือแค่นิดเดียวอะถ้าบอกให้มันให้ความรู้สึกว่าเออสบายสักนิดสักหน่อยซึ่งก็ไม่ต้องแบบว่าเยอะแยะแต่พอมาเห็นสภาพนี้คือ มันก็ไม่ใช่สภาพที่ไม่ดีนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะดีได้มากกว่านี้แค่นั้นเองในความรู้สึกส่วนตัว
ผมยอมรับว่าในส่วนของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย เราไม่มีความพร้อมในเรื่องของของที่พัก เพราะว่าส่วนนี้ไม่ได้เป็นในส่วนของภารกิจเราแต่ว่าภารกิจของสำนักงานก็คือเป็นในส่วนของเกี่ยวกับการฝึกอบรมนะครับจะลองของบดูบอกว่าจะใช้ห้องนี้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าใช้วิธีการขั้นตรงตรงนี้แล้วก็แบ่งเป็นสองสองห้องให้ห้องมันเล็กๆแล้วพอมันห้องมันเล็กๆก็เราก็สามารถติดติดแอร์แอร์ได้ก็คือไว้สำหรับในส่วนของ ต้อนต้อนรับคือถามว่าจริงๆตรงนี้คือเกิดจาก ความเข้าใจผิดการสื่อสารที่ไม่เคลียร์ผมยอมรับผิดว่าตอนที่ผมสื่อสารไปคุยกับเขาไปว่ามีที่พักแต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปส่งให้เขาดู
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ